วัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับยูเช่นเคยนะคะแล้วอยู่กันในเกมเดิมนั่นก็คือ No Way to Die อี พี สอง ซึ่ง อี พี นี้นะคะเราก็จะมาหาเจ้าตัวเดิมก็คือไฟเบอร์ของเรา เอ่อ เพราะว่าตอนนี้ไฟเบอร์ขาดตลาดมาก มีคน เอ้ย ชิบหายแล้วกูติด มาถึงก็หยาบคาย มาถึงฉันก็หยาบคาย ขอเก็บเบอร์รี่ เบอร์รี่นี่ก็จำเป็นนะ เราเอาไปทำน้ำกินได้นะคะ ตอนนี้ยูมี อ่า ไฟเบอร์ เพราะว่าตอนนี้ยูอ่ะไม่มีไอ้นี่ค่ะทุกคน ชุดใส่ มันไม่มีตัวกัน damage เนี่ย ก็เลยต้องหาไฟเบอร์ ตัดต้นไม้ไป ตัด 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 เดี๋ยววันนี้เราจะมาฟาร์มเช่นเคยนะคะ ใครที่ไม่ชอบเรื่องการฟาร์มของนะคะ สามารถเลื่อนผ่านไปได้เลย อ่า วิ ขอวางกับดักไว้ตรงนี้ก่อนละกัน เพราะว่ามันสามารถยัง มันสามารถเอาไปไว้ใช้ได้ อุ๊ย นี่มันแคมป์ อุ๊ย ไอชิบหายแล้วโดน โดน โดนเลือดยิ่งน้อยอยู่ ไม่มีของกินไง เลือดน้อย ทางนี้ ทางนี้ โอเค ตาย กินเบอร์รี่แล้วกัน ไหนๆก็หามาได้ เพราะว่าเลือดเราน้อยมากอะค่ะ นี่ อ่า เก็บไปแล้ว นี้เก็บไปแล้วได้ลูกธนู อันนี้เหมือนจะเก็บไปแล้ว หุย เทคออลดิคะ ขอบคุณครับ นี่เห็ด เราหาไฟเบอร์ อ้า ไฟเบอร์ ได้น้อยจัง แต่เมื่อกี้พุ่มมันใหญ่มากเลยนะ ทำไมได้น้อยนิดนึง นักบาดาน้ำ มาตายกันเต็มเลย น้ำแห้งเหรอคะ ถึงได้ตายกันนี่ฮะ น่าจะน้ำแห้งนะคะทุกคน น้ำแห้งแล้วก็เสียชีวิต <gasps> เทคออ ขอบพระใจอย่างยิ่งครับ อ่า ยังเก็บไปไม่หมดนะเนี่ย หาไฟเบอร์ จะเอาไม้ไปด้วย ไหนๆก็มาแล้ว ขอเดินดูรอบแบบหน่อย หน้าไม้คิดว่าน่าจะยัง ไม่ได้เอาไปนะ เนี่ยไออันเนี้ย กับกระสุนอันเนี้ย คือมัน ถามอยู่ว่ามันมันดีไหมอยู่ว่าดีแหละ กระเป๋าเราทำเองขึ้นมาแล้ว โอ้ยได้เข็มขัดมาด้วย ผ้านี้เก็บไปก่อน ยูมาหาไฟเบอร์ เอ้า นี่เก็บไปยัง โอเค นี่เขาโดนอะไรเนี่ย แสดงว่าเขามาเดินวนเวียน อ่ะ ไอตรงนี้แน่เลย ไอที่เราไอนี่ไว้ ที่อยู่ เอ่อ ตั้งกับดักไว้ ขโมยไปให้หมด ขโมยไปให้หมด เดี๋ยววันหลังเราค่อยกลับมาเอาตัวกระสุน <laughs> แฮป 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 แฮปให้หมด ขาดไฟเบอร์จริงจังมากช่วงเนี้ย แครอท ถุงขยะ ไฟเบอร์หมดแล้วหรอ มันจะไม่เกิดอีกหรอ ไม่ spawn แล้วแหละ กับดัก เราเอากลับไม่ได้งั้นเอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวเผื่อเรากลับมาอีกรอบนึง กลับก่อนนะคะ ตอนนี้ตัวอยู่ มีกระเป๋าเข็มขัด มีแล้ว เสื้อกางเกงเนี่ย ทุกคนมันขาดไฟเบอร์หมดเลย มันขาดไฟเบอร์หมดเลยตอนเนี้ย ไฟเบอร์สำคัญมาก จริงจังนะแม่ จริงจังนะแม่ อันไหนที่เหมือนกันใส่ไปก่อน ไม้ ขวดน้ำ อันนี้มีขวดน้ำเปล่า เอ้ย อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ เต็ม ทุกคน เยี่ยม เยี่ยมไปเลย เดี๋ยวยูสร้างกล่องเพิ่มแล้วกัน ถ้าอย่างนั้นน่ะ กล่องก็ขาดไฟเบอร์อีก เยี่ยม เยี่ยมจริงๆ การเดินทางครั้งสุดท้ายของเราในวันนี้อีก ยี่สิบ กว่านิดๆมั้ง การเดินทางครั้งสุดท้ายของเรา นั่นก็คือเราจะไปฟาร์ม ไม่ มันจะต้องชดใช้ยูไปไหน
Shotgun.
มันจะต้องชดใช้ในสิ่งที่มันทำ
You must die!
เออว่ะแรงว่ะ เฮ้ย แรงจัด ไฟเบอร์ หนูเอาปืนมาเพราะหนูจะมาเอาไฟเบอร์ ใครบังอาจ ใครบังอาจ หนูจะฆ่าให้หมด หนูจะเอาไฟเบอร์ นี่ นี่ อย่าหือกับหนู นี่ บอกแล้วอย่าให้หนูโหด อย่าให้หนูโหด เพราะว่าหนูโหดไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา อย่างอื่นยังไม่เก็บ จะเดินหาไฟเบอร์ก่อน อ่ะ เข้ามา ค่ะ
You must die!
เข้ามาค่ะ หาไฟเบอร์ครับ เอาใช่ไหมคะ นี่ headshot ไปสิคะ
Boom headshot! Boom headshot!
มันต้องใช้ของเติม โอเคค่ะทุกคน ถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เอาละค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามทั้งสองช่องทางนี้ไว้ด้วยนะคะ สามารถรับชมสตรีมสดได้ทุกวันที่แฟนเพจยูเอง ไปกดติดตามกันเยอะๆนะ วันนี้ยูขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ